การสร้างซิลิคอนแวลลีย์แห่งใหม่เนี่ยนะครับถือเป็นความฝันของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย แต่คำถามคือ แล้วจะทำยังไงล่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า คู่มือที่จีนกำลังเสนอให้กับกลุ่มประเทศ BRICS Plus ซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรที่กำลังขยายตัวเนี่ย มันจะสามารถสร้างมหาอำนาจทางเทคโนโลยีแห่งใหม่ขึ้นมาท้าทายโลกตะวันตกได้หรือเปล่า ใช่เลยครับ คำถามนี้เนี่ยมูลค่ามหาศาลจริง ๆ เราจะสร้างศูนย์กลางนวัตกรรมอย่างซิลิคอนวัลเลย์แห่งต่อไปได้ยังไง แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ดูเหมือนว่าจีนเนี่ยจะไม่ได้เก็บสูตรสำเร็จนี้ไว้กับตัวเองอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกเขากำลังแบ่งปันสิ่งที่เรียกว่าพิมพ์เขียวในการสร้างนวัตกรรมให้กับพันธมิตรทั่วโลกครับ อย่างภาพที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ Future Science City นะครับ เป็นหนึ่งในศูนย์กลางนวัตกรรมของจีน แต่ที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือ ที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนห้องเรียนของโปรแกรมฝึกอบรมนานาชาติเลยแหละครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อส่งต่อโมเดลความสำเร็จนี้ให้กับประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะเลย เอาละครับ แล้วไอ้เจ้าคู่มือที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การอบรมธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มันเป็นโครงการเชิงกลยุทธ์เลย ที่มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดกันเยอะเลย ชื่ออย่างเป็นทางการของโครงการนี้ก็คือ ค่ายปฏิบัติการนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ฟังดูจริงจังมากใช่ไหมครับ คือมันเป็นโปรแกรมที่เข้มข้นมากๆ จัดเต็ม สิบห้า วันเต็มๆเลยในกรุงปักกิ่ง เพื่อให้คนที่เข้าร่วมเนี่ยได้เรียนรู้แบบถึงแก่นกันไปเลย ทีนี้คำถามก็คือ และเป้าหมายจริง ๆ ของจีนคืออะไรกันแน่ คือเบื้องหลังโครงการนี้เนี่ยนะครับมันมีวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ซ่อนอยู่ถึง หก ข้อเลย ซึ่งมันเผยให้เราเห็นถึงวิสัยทัศน์ในระยะยาวของเขาเลยครับ คือเป้าหมายทั้ง หก ข้อเนี่ยนะครับมันครอบคลุมทุกมิติเลยจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องการเพิ่มขีดความสามารถในการวางนโยบายไปจนถึงการสร้างแพลตฟอร์ม แล้วก็แน่นอนว่าต้องกระชับความร่วมมือในกลุ่ม BRICS ให้แน่นแฟ้นขึ้น ที่สำคัญคือการแบ่งปันโซลูชันหรือแนวทางของจีนเอง เพื่อบ่มเพาะบุคลากร และท้ายที่สุดก็คือการเพิ่มอิทธิพลของจีนในเวทีโลก ผ่านความร่วมมือทางเทคโนโลยีนี่แหละครับ เอาละครับ แล้วใน สิบห้า วันที่ว่าเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้าง เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้อะไรกันแน่ เพราะนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของพิมพ์เขียวฉบับนี้เลย โอเค แนวคิดหลักที่เขาพยายามจะสอนเนี่ยน่าสนใจมากครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศนวัตกรรม หรือ Innovation Ecosystem คือมันไม่ใช่แค่การสร้างตึกสวยๆ หรืออุทยานวิทยาศาสตร์นะครับ แต่มันคือการสร้างเครือข่ายที่ซับซ้อนที่เชื่อมโยงทุกภาคส่วนเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัย แล้วก็สถาบันการเงิน เพื่อให้ทั้งหมดนี้มาทำงานร่วมกัน แล้วก็ขับเคลื่อนการเติบโตไปด้วยกันครับ คือหลักสูตร สิบห้า วันเนี่ยนะครับเขาแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงแบบมีสเต็ปชัดเจนเลย ช่วงแรก ๆ วันที่ สองถึงสี่ ก็จะเรียนเรื่องภาพรวมทำความเข้าใจเทรนด์กับนโยบายในกลุ่ม BRICS กันก่อน พอมาช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ก็จะเริ่มลงลึกเรื่องการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์เลย ว่าจะบริหารจัดการศูนย์บ่มเพาะยังไง จากนั้นวันที่ แปดถึงสิบ เนี่ยแหละครับไฮไลท์เลย คือการเจาะลึกโมเดลของจีน ว่าเขาเปลี่ยนงานวิจัยให้กลายเป็นอุตสาหกรรมจริง ๆ ได้ยังไง แล้วก็ปิดท้ายช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ด้วยเรื่องเทคโนโลยีล้ำๆ อย่าง เอ ไอ แล้วก็การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกันครับ แล้วหัวข้อที่สอนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องพื้นๆเลยนะครับ แต่เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าจะกำหนดอนาคตกันเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เทคโนโลยีชีวภาพ พลังงานสะอาด หรือแม้แต่เรื่องการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา โซลูชันสำหรับเมืองอัจฉริยะ ไปจนถึงนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนโดยมหาวิทยาลัย คือครอบคลุมเรื่องสำคัญสำคัญหมดเลย แน่นอนว่าการเรียนรู้มันไม่ได้จบอยู่แค่ในห้องเรียนนะครับ ส่วนที่สำคัญมากๆของหลักสูตรนี้เลยก็คือการลงพื้นที่จริง ไปดูกันให้เห็นกับตาเลยครับว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ของจริงเนี่ยเขาทำงานกันยังไง อย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือ Two Spark ครับ ที่นี่เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆของอุทยานวิทยาศาสตร์ที่ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยโดยตรงเลยครับ คือเป้าหมายคือเปลี่ยนความรู้ในห้องเรียน ให้กลายเป็นนวัตกรรมที่จับต้องได้จริง ๆ ครับ แล้วดูสิครับ สถาปัตยกรรมเขาก็สวยงาม แล้วก็ทันสมัยมากๆเลย แล้วจากนั้นนะครับผู้เข้าร่วมก็จะได้ไปสัมผัสกับศูนย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากขึ้นไปอีก อย่างที่นี่ก็คือจงกวนเจิน Life Science Park หรืออุทยานวิทยาศาสตร์ชีวภาพจงกวนชุน ที่นี่คือเป็นฮับด้านเทคโนโลยีชีวภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าศูนย์นวัตกรรมแต่ละแห่งเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญ มีโฟกัสที่แตกต่างกันไป โอ้โห แล้วภาพนี้ผมว่ามันสะท้อนวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของศูนย์กลางเหล่านี้ได้แบบสุดๆ เลยครับ นี่คือทางเข้าของหอจัดแสดงนิทรรศการการวางผังเมืองวิทยาศาสตร์จงกวนชุน คือเห็นแค่ทางเข้าก็รู้แล้วว่าเขาออกแบบมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจจริง ๆ เอาละครับ นอกจากเรื่องการเรียนรู้การลงพื้นที่จริงแล้ว อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคำถามที่ว่า แล้วใครกันล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังโครงการนี้ แล้วพวกเขามีเป้าหมายระยะยาวในการสร้างเครือข่ายพันธมิตรนี้ยังไง ผู้จัดงานหลักก็คือสมาคมแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศปักกิ่ง หรือที่เรียกสั้นๆว่า บี ไอ อี เอ ครับ ซึ่งต้องบอกว่าองค์กรนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะมีความน่าเชื่อถือสูงมาก ถึงขนาดมีสถานะเป็นที่ปรึกษาพิเศษขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เลยทีเดียว จากภาพเหล่านี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าค่ายนี้เนี่ยไม่ใช่โครงการที่เพิ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยในการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ คือ บี ไอ เอ เนี่ยเขามีประสบการณ์จัดโครงการลักษณะนี้มาเยอะมากแล้วนะครับ ทั้งกับผู้นำจากกลุ่มประเทศลานช้างแม่โขง แล้วก็ผู้นำด้านดิจิทัลจากรัสเซียด้วย และคำพูดนี้ครับ ผมว่ามันสรุปภารกิจหลักของโครงการนี้ได้ดีที่สุดเลย ก็คือการมอบแนวทางที่สามารถทำซ้ำได้ เพื่อให้ประเทศอื่นๆเนี่ยนำไปอ้างอิง และนำไปปฏิบัติได้จริง ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่การให้ปลา แต่นี่คือการสอนวิธีสร้างฟาร์มเลี้ยงปลาทั้งฟาร์มเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าโมเดลนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ แต่อยู่ที่ว่าการที่จีนกำลังเปิดพิมพ์เขียวทางเทคโนโลยีแบบ Open Source แบบนี้ มันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนสมการอำนาจของโลกเทคโนโลยีไปตลอดกาลเลยหรือเปล่า นี่แหละครับ คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไป